ที่นี่ของ ดับเบิลยู บี ซี เนี่ย คือไม่ได้มาอวยไม่ใช่มาอวยอะไรกันเองนะ ตัวผลงานมันเป็นที่ประจักษ์นะครับที่ผ่านๆมานะสถาบันเนี้ยวันนี้อยู่ใน top top ผมอยากจะบอกว่า top top ของทุกสถาบันทุกสมาคมเลยนะครับที่จัดอบรมหลักสูตรนี้ที่สอบผ่านนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์สอบผ่านกับกรมศุลกากรมากที่สุดนะในกลุ่ม top top นะครับแล้วก็จารย์ฟ้าเขาดูแลไปจนถึงนู่นเลยนะครับไปนั่งเฝ้าหน้าห้องสอบนู่นนะนะครับบริการเรื่องของการสมัครสอบนะครับบริการเปิดติวให้ก่อนสอบนะตรงนี้ต้องบอกว่าคับแก้วจริงๆนะเราไม่ใช่มาต่างคนต่างอวยกันแต่ว่าที่ผ่านๆมาพวกเราไปย้อนดูได้เลยครับตรงนี้สถิติมันมันมันเป็นตัวบ่งชี้ชัดเจนนะครับก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าไปสอบนะครับถ้าใครที่ทำงานในฟิลงานตรงนี้นะครับเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เอง